สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยนหน้าจอ Android นะคะ ให้เป็นแบบ iOS สิบสี่ นะคะ ง่ายๆนะคะ ใช้แค่ สาม แอปเท่านั้นค่ะ ซึ่งแอปที่เราจะใช้วันนี้ก็มี Simple Photo Widget นะคะ Custom Widget Maker แล้วก็ X icon changer ค่ะ เมื่อรู้ชื่อแอปกันแล้วนะคะ แล้วก็เข้ามาที่ Play Store ค่ะ แล้วก็ Search หาได้เลย แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ เมื่อดาวน์โหลดแอปทั้ง สาม แอปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาที่หน้าจอว่างๆของโทรศัพท์เรานะคะ กดเลือก widget ค่ะ โดย widget แรกที่เราจะสอนนะคะ ก็คือ Custom Widget นะคะ ก็คือการทำนาฬิกานั่นเองนะคะ กดเลือกขนาดไหนก็ได้นะคะ เอามาวางไว้บนหน้าจอ แล้วก็ปรับขนาดได้ตามใจชอบเลยค่ะ เมื่อเลือกขนาดแล้วนะคะ ก็กดเข้าแอปได้เลย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นนาฬิกาที่เราทำมาไว้แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะมาเริ่มใหม่นะคะ ก็คือมาที่ install นะคะ แล้วก็เลือกอันนี้นะคะ สีเขียวๆ เมื่อกดเข้ามาแล้วหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เราสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลย แต่ว่าเราจะติ๊ก สอง layer บนสุดออกนะคะ แล้วก็กดที่ถังขยะทิ้งไปก่อน ซึ่งเราจะไม่ใช้นะคะ จากนั้นกดรูปบวกค่ะ เพิ่ม Layer Image ขึ้นมา แล้วก็ลากมาไว้บนสุดนะคะ เมื่อกดเพิ่มแล้วเนี่ยก็กดเข้าไปแล้วก็เลือก Pick Image ค่ะ เลือกรูปที่เราต้องการได้เลยนะคะ แต่ว่าเรามีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะคะ ให้กดออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ไปเข้าแอป Picsart นะคะ ที่เรามาเข้า Picsart เพราะว่าถ้าเราใส่รูปที่เราเลือกไว้เลยเนี่ย ใส่เข้าไปในแอป Custom Widget เลยนะคะ รูปมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะคะ ขอบมันจะไม่โค้ง เราก็เลยต้องมาแต่งรูปใน Picsart กันก่อนค่ะ ซึ่งเราเลือกรูปเจนนี่รูปนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่รูปร่าง crop นะคะ เลือกสี่เหลี่ยมค่ะ ขอบเขาจะเป็นโค้งๆแบบนี้ แล้วเราก็แต่งได้ตามที่เราต้องการเลย เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็กด Save แล้วก็กลับมาที่ Custom Widget Maker นะคะ เมื่อกลับมาแล้วก็กดเลือกรูปที่เราทำมาเมื่อกี้ได้เลย เมื่อเลือกขึ้นมาแล้วนะคะ รูปของเราจะเล็กมากๆนะคะ อยู่ตรงกลาง ก็ให้เลื่อนมาที่ Y นะคะ เลเยอร์ที่เราติ๊กไว้ แล้วก็ค่ะกดเพิ่มค่ะ กดลูกศรเพิ่มขนาด จนได้ขนาดที่มันพอดีกับขอบที่เราสร้างไว้นะคะ จากนั้นก็กดปล่อยได้เลยค่ะ รูปของเขาก็จะชัดขึ้นมาเองนะคะ จากนั้นเราก็ไปที่มุมขวาบนนะคะ จะเป็นรูป ดิสนะคะ มันก็คือการเซฟนั่นเอง เราก็กดเซฟได้เลยค่ะ จากนั้นก็กดออกมาเลย แล้วก็จะได้นาฬิกาที่เป็นรูปเจนนี่นะคะ ตามนี้ widget ต่อไปที่เราจะใช้นะคะ ก็คือ widget เพิ่มรูปภาพนั่นเอง ก็คือกดไปที่ widget นะคะ แล้วก็เลือก Simple Photo Widget นะคะ กดลากมาวางไว้บนหน้าจอได้เลย พอลากมาแล้วเนี่ย เขาก็จะเด้งเข้ามาในแอปของเขานะคะ กดเลือกที่ Photo แล้วก็ Photo Source ค่ะ แล้วเราก็เลือกรูปที่เราอยากจะมาวางไว้บนหน้าจอได้เลย เมื่อเลือกเสร็จแล้วกด select นะคะ แล้วก็กดลูกศรย้อนกลับมาหน้า setting ก่อนที่เราจะ create เนี่ย ให้เรามาที่ corner radius ก่อนนะคะ แล้วก็เลือกเปอร์เซ็นต์ค่ะ นี้จะเป็นการปรับขอบมนของรูปนะคะ เราเลือกไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ หลังจากที่เราตั้งรูปแล้วนะคะ เราจะสามารถเปลี่ยนขนาดตามใจชอบได้เลย อยากได้ขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ปรับได้นะคะ มาถึง widget ตัวสุดท้ายนะคะ เลือก widget X icon changer ค่ะ เพื่อเปลี่ยนรูปไอคอนนะคะ เมื่อกดมาวางไว้บนหน้าจอแล้วเขาก็จะเด้งเข้าแอปของเขานะคะ จากนั้นเราก็จะเห็นแอปของเราที่อยู่ในเครื่องนะคะ ทุกแอปเลยนะคะ เราจะเปลี่ยนแอปไหนก็ได้นะคะ ตามใจเรา แต่อันนี้เราจะเลือกเป็นแอป Pinterest นะคะ เมื่อกดเลือกมาแล้วเนี่ย ให้เลือกที่ Photo ค่ะ แล้วก็กด Gallery เลือกรูปที่เราอยากจะเอามาใส่เป็นไอคอนนะคะ แต่แอปนี้เขาจะมีข้อเสียอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็คือโฆษณาเขาค่อนข้างเยอะ การที่เราจะทำเอ่อไอคอนแอปขึ้นมาสักอันหนึ่งเนี่ย มันก็จะเสียเวลาค่อนข้างมากเลย เมื่อเลือกรูปแล้วนะคะ ก็เลือกที่สี่เหลี่ยมที่เป็นขอบมนนะ แล้วก็ปรับขนาดเลยค่ะ จากนั้นก็กดดันแล้วก็กดโอเคค่ะ เมื่อกดโอเคแล้วเขาก็จะทำการเปลี่ยนไอคอนให้เรานะคะ จากนั้นก็เอาไปวางไว้บนหน้าจอได้เลย เราจะลองกดให้ดูนะคะ การกดเข้าแอปของ Android เนี่ย มันก็จะต่างจาก iOS นิดหน่อยนะคะ ก็คือ iOS เนี่ยมันจะเด้งผ่านคำสั่งลัดใช่ไหมคะ เวลาเปลี่ยน แต่ของ Android เนี่ยมันสามารถเข้าแอปได้เลย ซึ่งเราว่ามันดีกว่ามากๆ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาถามได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย